โอ้มิลูมานอนอยู่ หลังบ้าน มิลู มิลูซึมไปเลยวันนี้ฝนตก มิลูไม่ได้เข้าบ้าน เพราะว่าตัวเปอะหมดเลย มิลูแอบมานอนอยู่หลังบ้าน นอนเหงาอยู่คนเดียว แม่เดินมาทักมิลู มิลูก็มอง มองมั่งไม่มองมั่ง ดูสิ นอนซึมเลย มิลู นี่เวลาฝนตกมิลูมานอนซึมอยู่หลังบ้าน แต่ตรงนี้ฝนไม่เปียกอ่ะ แม่ก็เลยไม่ได้ให้เข้าบ้านอ่ะ แต่มิลูนอนซึมเลย แต่ถ้าเดี๋ยวฝนตกหนักแม่ก็ให้เข้า ตอนนี้มิลูหงอย อากาศมันครึ้ม ดูสิ นอนนิ่งเลย ไม่สนใจเลย มิลู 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 มิลูซึมตามอากาศเลย อากาศ ซึมเซา มิลูก็ซึม ไม่ขยับ มิลูครับ เออ ลุกขึ้นหน่อย แน่แน่แน่ มาทางนี้มา ลุงมา แน่แน่แน่ เริ่มมีความสุขแล้วพอแม่และแม่เรียก นอนลง ไม่รู้นอนลง นอนหน้าบ้าน นอนหน้าประตู นอน นอนลงตรงนี้นะ เออ แน่แน่แน่ นอน นอน นอนก่อน นอนคอยก่อน ให้แม่ทำอะไรเสร็จก่อนนะ ฝนยังตกไม่หนัก เดี๋ยวฝนตกหนักแล้วแม่ให้เข้าบ้าน นะ กลางวันไม่รู้ต้องอยู่นอกบ้าน พอกลางคืนไม่รู้ก็ได้ไปอยู่ในบ้าน อ๋อ กระดีกระดาขึ้นมาแล้ว อ่ะ โอเค เฝ้าประตูบ้านไว้ก่อนนะ ฝนตกอยู่ตรงนี้แหละ ไม่เปียกฝน ถ้าฝนตกหนักแล้วเดี๋ยวแม่เปิดประตูให้เข้านะครับ มิลู มิลูเฝ้าบ้านไว้กลางวัน มิลูต้องอยู่นอกบ้าน กลางคืนมิลูได้อยู่ในบ้าน มิลูรู้นะ เนี่ยดูสิ นอนแล้ว นอนเฝ้า หน้าประตูไว้ เดี๋ยวก็ พอไม่มีใครเห็น พอไม่มีใครออกมาด้วย ออกมานะ มิลูทำตาละห้อย โอ้โห ตามิลูเนี่ย แต่พอแม่มาทักอะไรก็ตื่นเต้นเหมือนเดิม เป็นมิลูตัวเดิมไปแล้ว เฝ้าหน้าประตูไปก่อนนะ แม่ทำกับข้าวก่อน